โอ้โหพระเจ้า โอ้ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมอ๋อ fuck สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม House of Detention นะครับผมเป็นเกมบทลงโทษที่ <laughs> โอเคไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าพูดอะไรไม่ออกละเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ โอ้มีแบบให้เลือกด้วยโอ้เอาอันแรกแล้วกันนะ Come on let's go โอ้ย come on let's go <laughs> เกมอะไรวะเนี่ย Press F to pay respect <laughs> Oh my god
Where am I?
จะอยู่ไหนเนี่ยโอ้มีมี cutscene ด้วยเหรอ
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Deep Dark Fantasy.
Deep Dark Fantasy <laughs> เขาบอกว่าฉันตื่นมาในที่แปลกๆที่ ฉันไม่รู้มันเป็นที่ไหนแล้วก็มีปลอกคอติดอยู่ที่คอฉันที่เขียนว่า slave นะครับผมที่แปลว่าทาสนะฮะแล้วมันก็จะมีขวดโหลที่มีน้ำสีขาวขุ่นอยู่ข้างในว้าว shit ฉันต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้โดยที่ไม่หันหลังให้กับ <laughs> ไม่หันตูดให้กับศัตรูฉันอย่างเด็ดขาดอ่า <laughs> โอ้ my god โอ้เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าที่ให้เราเก็บ อ๋อให้เก็บหนึ่งทับห้า โอ้โห เดี๋ยวก่อน <laughs> hard load อ๋อสุดยอดชิวชุ่มคอเหลือเกินพระเจ้าช่วยโอ้ดีประตู ฮัลโหล ว้าว นั่นคือ ปุ๊บ shit ปุ๊บ shit อะไรอ่ะคือเขาวิ่งไล่เราเหรอวิ่งโอ้โหชัดเลยเวนเอ้ยก็ได้ไม่โอเควิ่งวิ่งวิ่ง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างเก็บระหว่างไปก็เก็บไปด้วย hard load มันตามมาอยู่ไหมเนี่ย เอาไม่ตามแล้วดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันคือทางไหนก่อน ไอ้เหี้ยแม่เจ็ด oh my god oh fucking Jesus fuck กูหอบเลยเปรตเอ้ยโหแล้วไม่มีทางแยกไปทางพรมแดงก่อนแล้วกัน คิดว่าทางพรมแดงนี่น่าจะโอ้ โอ้ <laughs> วลาดิเมียร์ปูติน อืม that's quite good โอเคฮะเราต้องเก็บให้ได้ครบสิบแปดอันเหรอ พระเจ้าพร้อมกับสกอร์อีกสองทับห้าเหลืออีกสามอันสินะ อุ้ยประตูมึงช่วยเปิดออกไปข้างนอกได้ไหมเนี่ยเปิดขันกลับเข้ามาทำไม โอ้ วิ่งเข้าไป เก็บ hot load แล้วก็วิ่งออกเออเดี๋ยว อืมโอเคเก็บอีกอันหนึ่งเดี๋ยวนะ ปุ๊บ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  อย่าอย่าตามผมมา เออไอ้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 เพลงมันหลอกกูก็เลยจะบอกว่าถ้าเพลงมันหยุดเพลงมันหยุดแปลว่ามันไปแล้วหรือเปล่าไอ้เหี้ยแม่งหันกลับไปแม่งยังวิ่งไล่ตามกูอยู่เลย ไม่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 เชื่อเพลงเราวิ่งไม่มีเหนื่อยสินะดูจากอันนี้แล้วเออ
In this winter of our hardship, let us remember these timeless words as we can.
โหลครับ ครับผม อยู่ครับผม อยู่ครับ รับทราบครับผม ได้เลยครับ ฟัก คนมาส่งของแป๊บนึง โอ้ย มีคนมาส่งของเฉยเลย <coughs> โทษที พอดีคุณแม่เขาสั่งพริกเอาไว้ทำกิมจินะโอเคฮะ มาต่อกันดีกว่าครับ เมื่อกี้นี้โทษที นี่มัน โอ้โห จะอย่าอย่าบอกนะว่า ห้องล็อกเกอร์ พระเจ้า อุ้ยเพลงเงียบ เพลง <gasps> พี่โต โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง Hot load พี่โต พี่โตไม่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 ริคาโดไมลอสไม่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  อย่าอย่าอย่าตามผมมา อย่าตามผมมา เขาไม่เห็นผม เขาไม่เห็นผม โหเสียงเพลงมันช่าง น่ากลัว Hard load ได้เจ็ดอันแล้ว <gasps> อันที่แปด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  Hard load ชุ่มคอมีอะไรอีกไหมตรงนี้ หาไม่เจอแล้วมันมีอยู่ที่ไหนอีกวะ โอ้โหเพลง เฮ้ย เพลงมันน่า ไม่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  ไม่เลยจะต้องวิ่งผ่านพี่โตอย่างนั้นเหรอ ไม่ ไม่ โอ้ <gasps> ลิคาโดไมลอส ไม่ วิ่ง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 เราจะต้องวิ่ง ต้องวิ่งให้สุดชีวิตเอ้ยเดี๋ยวนะ กูใช้มือไหนจับไฟฉายอยู่เนี่ยผมจำได้ว่าตรงนี้มี ตรงตรงไหนวะ นั่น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  ตรงนั้นมีกระดาษ กระดาษสำหรับ กระดาษสำหรับกระดาษพี่โตอืมกระดาษพี่โตฮะแป๊บนึงต้องออกไปจากที่นี่ก่อน ผมอยากไปเล่นกับพี่โตมากเลยอ่ะเขาดูเป็นคนผู้ชายใจดีนะ <laughs> เขาดูไม่มีพิษภัยเท่าไหร่เลยนะ แบบ โอ้ โอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งอ้อมวิ่งอ้อมด้วยโอ้โอ้โอ้โดนตีโดนตีตูดอ้า my god ไม่ ไม่ฉันจะเสียตูดให้กับพี่โตอีกแล้วเหรอ เปิดประตูประตูล็อกวายไม่อ่าไม่ไม่โอ้โอ้โดนตีตูดพระเจ้าช่วยแม่งประตูดักควายประตูนั้นไม่มีจริง พี่โตอ้า ไม่ไม่ โอ้ พี่โต อ๋อเพลงดับ อืม ดูนั่นสิ มันช่าง <laughs> อืม มันช่างเป็นกาบก้นที่อ้าวโดนตีโดนโดนตีก้นอ้าว my god ไม่ไม่ผมแค่ส่งกาบก้นเฉยๆ ไม่ได้มีเจตนา อ๋อ ออกมาไม่ได้สินะ ก็ได้ ไปก็ได้ ชิชะ เล่นกับพี่โตสนุกพอละ โดนฟาดไปสามที สยิวกิ้วเลยกู ไหนดูสิ รู้สึกว่ามันจะมีสามทางให้เข้าไปนะ แบบว่า เป็นทางให้เข้าแบบเป็น dungeon <laughs> มีหน้าล่ะเจอ dungeon master มาเป็น dungeon นี่เอง โอ้ นี่มัน เฮ้ย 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 ยังไม่ได้โผล่หน้าไปเลยลูกพี่อานิกิ อานิกิ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมยังไม่ได้ โอ้ยไม่ไม่เลิกด้วย ไม่ไม่เลิกอย่างนั้นเหรอ โอเค โอเค ก็ได้ แอะขึ้นมาเลิกหรือเปล่า ไม่เลิก ไม่เลิก เขาเขาไม่เลิก แอะออกมาแล้วเลิกหรือเปล่า ไม่เลิก ไม่เลิกด้วย เพลงมันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรอ โอเคฮะ เดี๋ยวเราลงไปที่ตรงนั้นดีกว่า เอ่อ ทางของ Dungeon Master นะครับผม เราไปวิ่งหนี Dungeon Master กันดีกว่า โอ้ เขาอยู่นั่นไง เขาอยู่นั่น โอ้โหโห โห นี่แขน นี่คือตกใจนึกว่าแขนใคร แขนกูเองเหรอ
Bondage gay website.
เก๋เว็บไซต์ อืม ตรงนี้มี hot load Hot load. อ่า ชุ่มคอ ไหนดูซิมันไปไหนแล้วลูกพี่ พี่ม่อน เราจะย่องตามหลังพี่ม่อนไปฮะ ข้างหน้าพี่ม่อนมี hot load อันนึงนะฮะ พี่ม่อน อืม ผมจะค่อยๆย่องตามเข้าไป อย่าง นุ่มนวล และไม่แข็งก้าวเหมือนกับก้นของเขา อืม ว้าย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 ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ แม่งโกรธแม่งหันมาเลย อะไรวะเนี่ย ไม่ ขอโทษ no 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 มันมันแล้วมันจะผ่านไปได้ยังไงวะ ถ้าแบบ เขาไปยืนจะกลู่อยู่ตรงกลางทางเดินแบบนั้น ผมก็ผ่านไม่ได้นะสิฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กูมีกี่แขนเนี่ย <laughs> นี่แขนสองข้าง แขนสองข้างอยู่กับตัว แล้วแล้วกูใช้แขนไหนถือไฟฉายวะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจเลย ผมแอบอยู่ตรงนี้ดีกว่าครับ เผื่อเขามาแบบ เดินไปฝั่งนู้นผมจะได้ชุบเข้าไปเลยไงเป็นไง แผนแผนนี่คือแผน ถ้าเขามาผมจะ รอนะฮะ รอให้เขาผ่านไป แล้วผมค่อย sneaky ผ่านไป มันคือแผน อุ้ยแม่งแม่งเห็นแม่งเห็นอะไรวะเนี่ยอ่ะ เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้ละ นี่นี่วิ่งอ้อมวิ่งวนวิ่งวนแล้วกูวิ่งฝากไปเลยนี่เป็นไงล่ะ ฝากไปเลย ใช่ไหม เอ้า ไม่ตามมาด้วยวะ โอเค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 ฮะฮัลโหล เย่เพิ่มความเกย์ในตัวคุณสิบสามอันแล้ว พี่มอนไม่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 นั่นมันพี่มอนแบบร่างสอง ไม่ได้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 เราจะเราจะไม่ไปทางนั้นก่อน โหเนี่ยแล้วมันจะครบอยู่แล้วเนี่ย สิบสามอัน โอ้ โอ้โหยิมแห่งนี้มีที่มา ดูเรานักกล้ามคนนั้นสิอืม ช่างเป็นผู้ที่มีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ <coughs> โอ้ยแล้วเจ็บคออยู่ด้วยเนี่ย เจ็บคออยู่แล้ว <gasps> hot load เจ็บคออยู่แล้วมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงนั้นมี hot load ตรงนั้นมี hot load ผมจะเดินอย่างเนียนๆเดินเข้าไปยัง ฝากไปแล้วเออโดนตีไม่ไม่ เย้ เก็บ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 สิเก็บเก็บเก็บโอเคโอ้โหโดนตีโอ้โอ้ไม่นะ ไม่นะ โอ้มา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 ตรงนั้นมี hot load อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งสิบสี่ อ๋อ hot load อ๋ออ๋ออ๋อโดนตีตูดอ๋อหน้าแดงไปหมดแล้วเขิน ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูวิ่ง วิ่ง วิ่งว้ายเปิดประตูตามมาด้วยด้วยเหรอ ไม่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  อย่าให้ก็ไปมองอย่าให้ก็ไปมองอย่าให้ก็ไปมองให้ก็มอง อย่าอย่าวิ่งตรงวิ่งตรงไปวิ่งตรงไปวิ่งตรงไปอย่าให้ก็ไปมองอย่าให้ก็มองอย่าให้ไปมองอย่ามองเนี่ย เฮ้ยเพลงขึ้นแล้ว โอ้ อืม ว้าวจะเป็นกล้ามก้นที่มีเสน่ห์ว่าไปดีกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคลิปติดเหลืองหมดไอ้บ้าเอ้ย โหแม่ง อ้ยแสบแสบก้นไปหมดแล้วโอ้ my god โอเคฮะเราได้สิบห้าอันเต็มสิบแปดเหลืออีกสามอันนี้ ผมว่ามันจะต้องอยู่กับ Dungeon Master อย่างแน่นอน โอเค Dungeon Master ไปเลยไปเลยไปเลยแล้วเราก็จะวุ้ม ฮ่าฮ่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น นี่แหละ นี่แหละคือความ genius โอ้โหแต่เพลงนี่แม่งแบบ <gasps> โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยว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 เฮ้ยมาทางนี้ไม่ได้ดิทางนี้ก็เจอกับจักรอีกสองคนไม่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 กูขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ เจอ <gasps> อุ้ยตรงนั้นมีอันนึงตรงนั้นมีอันนึงโอ้โอ้ โอ้ ฮัลโหล เออโอเคเฮ้ยอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วเฮ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้ายอยู่นั่น Hard load กลับไปที่ทางออกของ dungeon เฮ้ ทางไหนทาง เอ๊ะ สิบเก้าถึงสิบแปด โอเค มา shit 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 fuck motherfucking shit โอ้ยมาตรงนี้ก็เจอมาตรงนี้ก็เจอ โอ้มันวิ่งตามมาแล้วเขาวิ่งตามมาแล้วเขาวิ่งตามมาแล้วโอ้โอ้ อุ้ยเห็นเงาเงาเงาวิ่งตามมาไม่ ไม่ อุ้ยมานู่นแล้วเหล่านักกล้ามผู้มีเสน่ห์ไม่ ไม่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 ทางออกแล้วทางออกมันอยู่ไหนอะ ทางออกมันอยู่ตรงไหน ทางออก ผมจะทางออกไม่ได้ทางออกอยู่ไหนวะผมจำทางออกไม่ได้ ทางออกอยู่ไหนอะ Return to the dungeon to the dungeon dungeon room อ๋อไม่ใช่ทางออกแต่เป็น dungeon room เหรอ อย่าบอกนะว่า กลับไปที่ห้องนั้น ห้องนั้นหรือเปล่า เออ ไปไปได้ยังไงเขาไม่เคย spawn อยู่ตรงนี้ แต่ทำไม ทำไมคราวนี้เขาถึงได้เขาถึงได้มา spawn ตรงนี้ล่ะ ไม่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 แม่งเอ้ยอยู่ๆมา spawn ตรงไหนได้ไงวะปกติเขาจะอยู่ห้องนี้ไม่ใช่เออ โอ้โหผมไม่ชอบเพลงเลยอะเพลงมันทำให้ผมรู้สึกแบบ ผมจะโดน เฮ้ย ทำไมเขาไม่อยู่ตรงนี้ ฮะ พระเจ้า วิ่งฝ่าวิ่งฝ่าแล้วกันวิ่งฝ่า เฮ้ย วิ่งฝ่าไปแล้ว โอ้ยอ่าโดนตีก้นโอ้ my god ไม่ โอ้โหโอ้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 ไม่โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่ อย่าทำผมเลยโอ้โหเสียงแม่ง โอ้ Dungeon Master ไม่ไม่อ้ออ้อไม่อ่ะโอเคกูชนะ
I collected all the mugs with white liquid
เออ
and trophies.
ฮะ What ฉันรวบรวมเอ่อ รวบรวมเหยือกที่เต็มไปด้วยน้ำสีขาวขุ่นแล้วก็ เอ่อกระดาษมีมที่แปะอยู่บนกำแพงหลังจากนั้นฉันก็กลับไปที่ dungeon room และฉันเห็นบิลลี่แฮริงตันกำลังลงโทษลงโทษทาสของเขาอยู่และฉันก็เลือกที่จะไปเข้าร่วมกับพวกเขา นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ my god นี่คือฉันเหรอ ไม่ ไม่นี่มันพี่บอนนี่นะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยอืมโอ้ my god โอ้ปลุกความเป็นเกย์เลยโอ้ โอ้ my god ว้าว้า what
I'll give you one more round
ว้า
okay?
ว้าว้า what เออเฮ้ยประตูมิติ ไปไหนวะเนี่ย เฮเวนจิม นี่ผมมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ผมมาอยู่ที่ไหนอะ ผมไม่เข้าใจเลย สิ่งที่ผมคิดได้อย่างเดียวก็คือ hot load อ๋อ ชุ่มคอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ บิลลี่ is your friend บิลลี่แฮร์ริงตันคนนั้นน่ะเหรอ เขาเป็นเพื่อนกับผมก็คือเขาจะไม่ทำร้ายผมใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ปานดีๆก็อย่าเพิ่งเข้าไปเสวนาด้วย โอเคฮะ แล้วแต่อยู่มาบนมาอยู่บนสวรรค์เฉยเลย hot load อ่ะอืม อืม เก็บมา อืม สิบสี่แล้ว สิบห้าจนเพลงจบแล้วเนี่ย ยังหาสุดท้ายไม่เจอ map มันเป็นสีขาวอ่ะ แล้วมันก็ เป็นน้ำสีขาวขุ่นที่มันกลมกลืนไปกับพื้นที่ <gasps> นั่นไง โอ้ my god อืมไม้ฉันได้ อืม อร่อย โอเคฮะ กลับไปที่ประตูมิตินะครับผม นี่ เฮ้ย แป๊บนึง คุณบิลลี่ คุณไม่ spank spank me into my ass ผมขอขอบคุณมาก อือหือขอรูปกล้าม อืม โอเคฮะ เราขอบคุณบิลลี่เรียบร้อยแล้วเชื่อกูรู้สึกเกย์ขึ้นมาทันทีเลย เอ่อ ไปดีกว่า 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 ไปจากที่นี่ บิลลี่แฮร์ริงตันได้แสดงถึงสวงสวรรค์ที่แท้จริงให้กับฉัน และฉันเห็นมามากพอแล้วสำหรับชีวิตนี้ และในประตูนั่นฉันจะต้องไปที่ป่าแห่ง Hot Load เพื่อที่จะไปเก็บ เอ่อ เหยือกแห่งน้ำสีขาวขุ่นอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยไปพักได้ โอ้โห โอ้ บิลลี่ โอ้ว้าวว้าวว้าว ว้าว shit โห แล้วที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เพลง <laughs> เพลงแม่ง โอ้ เพลงแม่งทำให้ผมรู้สึกเกย์มากเลย <laughs> เพลงแม่งเพลงแม่งโคตรเชี่ยเลย <laughs> Hot load โอเค ไปนู่นต่อ เก็บเก็บ hot load hot load ฮะฮะ อ๋อ สดชื่น ว่าแต่แบบนี้นี่ไม่มีอะไรมาไล่บี้เราใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีอะโอ้ เอะ นั่นใครนะ อย่าบอกนะว่า นั่น The Dungeon Master โอ้ Dungeon Master มีหลายคนซะด้วยโอ้โอ้ไม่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 โอ้ยข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มา โอ้โหโอ้โหไม่นะอ๋อ อย่าอย่าตีก้นผม เออผมขอร้องละ ตรงนั้นผมเป็นแสงสว่าง ผมเป็นแสงสว่าง โอ้พระเจ้าโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้โดนตีก้นโอ้ my god ไม่เฮ้ยเฮ้ยเก็บป้ายเก็บป้ายเก็บป้ายอืมโอ้ my god เยอะเหลือเกินฉันรับไม่ไหว เก้าอันแล้วครึ่งอันแล้วครึ่งแล้วครึ่งแล้ว ถึงครึ่งแล้ว เหนื่อยเหลือเกิน โอ้โหเพลงเพลงมันทำให้เรารู้สึกอยากจะสู้ต่อไปไม่ว่าจะโดนตีก้นมาหนักขนาดไหน มันก็ทำให้เราอยากจะ move on ต่อไป โอ้ my god เอาเก็บมา hard load เอ๊ะเดี๋ยวนะรูปนี้มัน <laughs> ไปไปต่อดีกว่า โอเคเก็บมา โอเคตรงไหนอีกตรงนั้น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  สิบหกแล้วสิบหกแล้ว เออ ฉันรู้สึกเกย์ ยัง ยังหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้โอ้นั่นมัน Dungeon Master สองคน ก็มาขวางฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันจะวิ่งฝ่าไป เพื่อ เพื่อไปหา hot load หรือว่าจะรอให้เดินผ่านไป hot load ของฉันเออ กลับไปที่ประตูมิติ ประตูมิติอยู่ไหนวะ shit ฉันหลงตอนนี้ผมหน้ามืดไปหมดเลยฮะ ผมรู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วก็เหงื่อแตกซกไปทั้งตัว แล้วก็สยิวกิ้วในเวลาเดียวกัน เชี่ยประตูมิติมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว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  โอ้โห พระเจ้า ไม่ ไม่บิลลี่บิลลี่ช่วยผมด้วยอ๋อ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 
Without further interruption, let's celebrate and suck some dick.
อ๋อ And suck some dick. Oh my god, that's kinda that's oh shit. โหเล่นแค่เกมเดียวผมรู้สึก ขนลุกแล้วก็ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยวะ <laughs> โอ้โอ้
My name is Ken.
มี cutscene ท้ายเกม
I'm thirty years old and I'm from Japan.
Oh my god.
Fisting is three hundred bucks.
Oh my
And just lube it up,
โอ้นี่ฉันเหรอนี่คือฉันเห รอโอ้
and uh, it's a long process,
ฉันโดนตีก้น
you know. Get your whole,
พี่โต พี่โตช่วยผมด้วย
your whole arm up there.
It's so fucking deep.
It's so fucking deep. ไม่อ่า เบลเล่ไม่ <laughs> <laughs> นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอเคครับผมสำหรับเอ่อ House of Detention ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมไว้เจอกันใน โอ้ my god เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะผมก็ฝากติดตามชมไว้ด้วยนะฮะไว้สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมไว้เจอกันนะฮะ โอ้ไม่ไหวละ โอ้ไปพักก่อนโอ้ my god